ทรงเด็กนักเรียนเลยเนี่ยเด็กมปลายเลยเนี่ย
ใช่เหมือนทรงเด็กนักเรียนม.ปลายน้องๆก็คือทำตามได้แค่ใช้กิฟต์เฉยๆมันก็ไม่ได้ผิดระเบียบนึกออกปะจะเห็นว่าตรงนี้ยกโคนขึ้นมาแล้วตรงนี้จะมีการแบบว่าเนี่ยเห็นปะ จะมีความแบบป่องขึ้นนิดนึงด้วยการที่เราใช้น้ำหนักมือ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับไอใน ฮัลโหลเทส อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอจะมาเกี่ยวกับเรื่องของผมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไปเจอทวิตหนึ่งมาแล้วคือแบบมีการรีทวิตกันแบบล้นหลามมาเยอะมากมันเป็นทริคเกี่ยวกับการทำผมสไตล์เกาหลีแบบว่าทำไมทำอะไรดูแน่นดูแบบอยู่ทรงจังเลยแบบพวกซีรีส์นางเอกเกาหลีทำไมผมมันอยู่ทรงจังเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ไอจะมาลอง test วิธีนี้ให้ดูว่าแบบว่ามันจะช่วยได้จริงไหมแล้วมันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง อันนี้คือจะเป็นหางม้าที่ไอมัดปกติไม่ได้ทำอะไรก็คือเหมือนแบบตอนแรกอยู่ตรงนี้น้องเริ่มไหลละ <laughs> ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้อะไรมากมายก็จะแบบเรียบๆเนาะปกติวิธีแรกก็คือ basic ทั่วไปสำหรับการจะมัดผม แล้วก็รวบผมขึ้นไปก่อน ปึ๊บปึ๊บซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าสมมติใครมีผมหน้าม้าหรือว่าแบบจะปล่อยปลอยผมได้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะตั้งแต่ตอนนี้แนะนำให้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมัดสูงแล้วไงอาจจะมัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่นะแบบนี้ระยะนี้เลยแล้วเราก็จะใช้หนังยางนะคะมัดให้แน่น ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าปกติอยู่นึกออกปะอย่างแรกนะคะก็คือให้ดึงด้านข้างปกติอันนี้เคยจะเห็นแบบว่าเคยมีคนทำอยู่แล้วนี่นะ ดึงออกข้างปึ๊บ น้องก็จะคือจะแน่นขึ้นเหมือนมันดึงผมต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกันแต่ทีเนี้ยจะเอาออกข้างหน้าและข้างหลังคือเมื่อกี้เราออกข้างนี้ไงแต่นี้จะหน้าหลัง ก็แบ่งผมตรงกลางนี่แบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะเราก็ดึง ปึ๊บ น้องก็จะแน่นขึ้นคือถ้าสมมุติใครทำพร้อมอายอ่ะจะรู้เลยว่ามันแน่นขึ้นคือตรงนี้มันจะตึงขึ้นนะคะอ่ะต่อไปนะคะพอเราดึงด้านข้างด้านหน้าเสร็จแล้วเราจะใช้มือทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแบบว่าให้พอดีกับตรงเนี้ยฟึบอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้นิ้วอ่ะดึงนิดนึง มันจะแบบว่าพองๆนิดนึงแบบว่าไม่เยอะมากพอเสร็จนะคะมันก็จะแบบมีความฟูๆนิดนึงแต่ว่ายังไม่เสร็จเราจะใช้กิฟต์นะคะ1ตัวให้เราเปิดผมขึ้นตรงนี้ แล้วเราจะใช้กิฟต์อะแทงขึ้นไปฟึบให้ผ่านหนังยางฟึบขึ้นไปนะมันน่าจะเป็นการดามให้ขึ้นมา แต่มันก็ขึ้นมาเป็นแบบอย่างนี้อยู่นะเนี่ยดูด้านข้างมันแล้วเราก็จะจัดผมให้แบบว่าถ้าสมมติกิฟต์มันโผล่ก็บังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้มันยกนิดนึง พอทำแบบนี้เสร็จแล้วอะก็จะมาจัดทรงอีกรอบนึงก็คือแบบวิธีเมื่อกี้เผื่อแบบตัวกิฟต์มันไปดึงผมหรือเปล่าใดๆนะคะเราก็จะกด ด้านข้างนิดนึงปึ๊บ ปึ๊บอุ๊ยแต่ตรงนี้มันเห็นได้ชัดนะว่าแบบน้องมีความโค้งและตั้งขึ้นมาแต่แนะนำว่ามันต้องจัดดีๆไม่งั้นอาจจะโป๊ะกับการที่แบบว่ากิฟหลุดเนี่ยมันต้องจัดผมดีๆนิดนึง แต่เอาจริงๆถ้าสำหรับไอคิดว่าการยีก็ช่วยแต่บางคนอาจจะแบบว่าไม่ชอบเพราะมันแบบมันพันมันติดเวลาทำนั่นนี่คือบางทีเราจะเห็นช่างทำผมอะใช้หวีสอดเข้าแล้วก็แบบดึงปุ๊บปุ๊บอันนี้มันแล้วแต่ทริคของใครของมันแต่คือเกาหลีอะด้วยความที่แบบว่าขอหนังยางเส้นเดียวแล้วแค่อุปกรณ์มือใดๆนึกออกปะมันก็จะแบบแค่นี้
ทรงเด็กนักเรียนเลยเนี่ยเด็กมปลายเลยเนี่ย
ใช่เหมือนทรงเด็กนักเรียนม.ปลายน้องๆก็คือทำตามได้แต่แบบว่ามันไม่ได้โป๊ะอะไรหนูไม่ได้ตีกระบังมาค่ะคุณครูแค่ใช้กิฟต์เฉยๆมันก็ไม่ได้ผิดระเบียบนึกออกปะเนี่ยแต่ว่าถ้าใครอยากให้ดูข้างหลังดูแบบฟูๆดูมีอะไรเยอะแนะนำให้ลอนก่อนแล้วก็ค่อยทำอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างตอนนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้จะเห็นว่าตรงนี้ยกโคนขึ้นมาแล้วตรงนี้จะมีการแบบว่าเนี่ยเห็นปะ จะมีความแบบป่องขึ้นนิดนึงด้วยการที่เราใช้น้ำหนักมือถ้าสะบัดอ่ะมันไม่ค่อยโหลดลงมาเพราะว่าเราอ่ะใช้เป็นกิฟแบบนี้นึกออกปะมันแบบว่าดามเข้าข้างในบวกกับการยึดหนังยางไว้ก็คือช่วยได้ถ้าใช้เป็นหนังยางที่แบบเป็นผ้านึกออกปะที่หนากว่านี้มันอาจจะยกได้สูงกว่านี้นะคิดว่าแบบนั้น ถามว่าทำได้จริงไหมทำได้จริงนะคะมันดูแบบตรงนี้มันแน่นขึ้นมากเพราะทุกทีไอก็แค่บางทีมัดแล้วก็แค่เนี้ย ดึงแค่เนี้ยไม่ได้อะไรแต่อันนี้เราเพิ่งรู้ว่ามันต้องดึงข้างหน้าด้วยนะพอดึงเสร็จแล้วมันก็ต้องจัดแล้วการที่เราใช้กิฟต์อะมันก็ช่วยให้แบบหางม้าเราอะยกขึ้นได้ด้วยเป็นวิธีที่ปังอยู่สามารถใช้ได้จริงนะคะก็ใครอยากลองทำตามก็ลองทำตามดูเปิดคลิปไอไปพร้อมกันก็ได้หรือว่าอาจจะใส่ลิงก์สอนไว้ข้างบนอาจจะแบบอุ้ยพี่คะหนูทำได้สวยกว่าพี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือใครมีวิธีอื่นอ่ะก็สามารถบอกกันได้ในคอมเมนต์เลยเผื่ออาจจะแบบว่ามาแชร์ต่อเพื่อนว่าเฮ้ยมันมีอีกวิธีนะวิธีนี้ง่ายกว่าแปลกกว่าแล้วมันเก๋มันปังอะไรเงี้ยบอกกันได้เลยนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไอด้วยและสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามนะลิงก์การกดติดตามต่างๆข้อมูลอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะสามารถกดติดตามได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ lifestyle และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีหวง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย